สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level5 Channel กับเกม Pokesaga นะครับซึ่งเราเองก็ห่างหายไปนานเลยสำหรับเกม Pokesaga ที่ไม่ได้ทำคลิป แต่ก็ยังคงเล่นอยู่ตามปกตินะครับซึ่งปัจจุบันก็เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 694 แล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ ซึ่งเป็นกิจกรรมต้อนรับวันหยุดฤดูร้อนสำหรับเทรนเนอร์ที่มารวมตัวกัน จะเป็นกิจกรรมสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาเล่นในเกม Pokesaga นี้ รวมถึงผู้เล่นเก่าที่เล่นอยู่เช่นกันนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ได้รับของรางวัลจำนวนมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียว ซึ่งในกิจกรรมนี้นั้นจะได้รับของรางวัลยังไงบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาดูรายละเอียดกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 17 มิถุนายน ตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะครับผมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมตอน 10 โมงนะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ทั้งหมดเป็นเวลา 2 เดือนด้วยกันเนาะ แล้วจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ส่วนลิงก์ที่จะเข้าลิงก์กิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวก็จะแปะไว้ใต้ล่างคลิปและในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมสามารถเลื่อนลงมากดกันได้เลยนะครับ ตรงนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับผมสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้อยู่แล้ว กับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ต้องแบ่งออกก่อนเลยว่าสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเก่านั้นจะนับตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ 1 ไปจนถึงเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันก็คือเซิร์ฟเวอร์ 713 นะครับผมส่วนสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะนับตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ 714 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มจากผู้เล่นเก่าก่อนเลยละกันนะครับผมว่าผู้เล่นเก่าจะได้รับอะไรยังไงบ้างนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปพูดถึงในเรื่องของผู้เล่นใหม่ทีหลัง เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะต้องรับของรางวัลจากผู้เล่นเก่าเป็นหลักนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ มากันในหน้าของผู้เล่นเก่าก่อนเลยละกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเข้ามาก็ทำการล็อกอิน ID ของตัวเองให้เรียบร้อยเมื่อล็อกอิน ID เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองตามที่กำหนดตรงนี้เองเดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินกันก่อนเลยละกันนะครับผม หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเขียนชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเราและชื่อตัวละครที่เราเล่นอยู่ตรงนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างจะเป็นกิจกรรมแรกนะครับผมกิจกรรมแรกเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเชิญผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งถ้าหากว่าใครเคยทำเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็จะเข้าใจกันดีว่ากิจกรรมนี้นะครับสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับแต่ใครที่ยังไม่ได้ทำนั้นก็จะมาฟังพร้อมกันได้เลยนะครับ กิจกรรมแรกที่จะเป็นการเชิญผู้เล่นใหม่เนี่ยจะต้องเป็น ID ที่เปิดลงทะเบียนก่อนวันที่ 11 มิถุนายนนะครับผมซึ่งก็คือผู้เล่นเก่าหลายๆคนเนี่ย ก็ ลงทะเบียนก่อนวันที่ 11 อยู่แล้วนะครับผมแล้วจะมีเซิร์ฟเวอร์ไหนบ้างที่จะลงทะเบียนก่อนวันที่ 11 เนี่ยก็คิดว่าในช่วงเซิร์ฟเวอร์ 712 อาจจะไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้เช็คตารางในการเปิดเซิร์ฟแล้วนะครับ แต่คิดว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 711 ลงไปเนี่ยก็จะได้รับทั้งหมดนะครับเพราะตามปกติเนี่ยก็คือจะ 5 วันเปิดเซิร์ฟ 1 ครั้งเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเช็คเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองดีๆด้วยนะครับ และมีเลเวล 30 ขึ้นไปเนาะจะมีสิทธิ์ในการทำการเลือก pokemon ทั้งหมด 3 ตัว และชุดแฟชั่นทั้งหมด 1 ชุดด้วยกันนะครับผมเพื่อที่จะสร้างโค้ดขึ้นมาให้ผู้เล่นใหม่นั้นไปกรอกโค้ดนะครับ ซึ่ง pokemon 3 ตัวนี้นั้นจะมีตัวเหล่านี้ให้เราเลือกเลยนะครับผมจะเป็น pokemon ที่มีในการเปิดสุ่มกาชาจำนวน 10 ครั้ง ในแต่ละวันที่มันจะมารวมถึง pokemon บางตัวที่มันไม่ได้ rare มากขนาดนั้น และรวมถึง pokemon ที่แลก 5,000 ชิปอีกหลายตัวแต่ไม่ทุกตัวนะครับผมที่จะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นตัวของ ปูเตร่ากระดูกนะฮะมิวเกราะคริสตัลออนิกหรือมาเกียนาร่างจิตวิญญาณก็จะมีด้วยกันนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเราก็ลองวิเคราะห์ดูว่าเราควรจะเลือก pokemon อะไรให้ผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยต้องการ pokemon ตัวไหนบ้าง โดยตามปกติเนี่ย pokemon ที่ผู้เล่นใหม่ต้องการนั้นก็มักจะเป็นตัวของมิวเกราะหรือโฮโฮในการเล่นตอนต้นเกมนะครับผมส่วนใครที่เล่นทีมหินก็อาจจะเอาตัวของคริสตัลออนิกหรือปูเทล่าในการเริ่มต้นได้เช่นกันนะครับผมเพราะส่วนตัวผมมองว่าตัวละครอื่นๆนั้น เป็นตัวละครที่หาได้ไม่ยาก เพราะสามารถเปิดกาชา 10 ครั้ง ในกิจกรรมที่จะมาถึงในแต่ละวันของรอบนั้นๆได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะไม่เลือกก็ได้ หรือถ้าหากผู้เล่นใหม่คนไหนต้องการตรงนั้นเนี่ยก็สามารถไปเลือกได้เช่นกันนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น 3 ตัวหลักๆ ที่ผมแนะนำให้เลือกนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเลือกตัวอื่นก็แล้วแต่เลยตามสบายนะครับผมแต่แนะนำส่วนตัวเลยก็คือ 4-5 ตัวนี้นะครับ เพราะว่า 4-5 ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็น pokemon ที่เริ่มต้นได้ค่อนข้างดีนะครับผมส่วนโฮโฮเนี่ยจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้เพราะเร็วๆนี้เองก็จะใกล้เข้ามาให้เปิดแล้วนะครับผมก็จะเป็นพวกตัว 5,000 ชิปเหล่านี้เลย ที่มองว่ายังไงแล้วเนี่ยมันก็หายากกว่านั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการเลือกแฟชั่นทั้งหมด 1 ตัวให้กับผู้เล่นใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ จะเป็นแฟชั่นขั้นสูงหลายตัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครเหล่านี้นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถดูได้ภายในเกมเลยว่าแฟชั่นชุดไหนจะบวก pokemon อะไรบ้างนะครับผมซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย หลายๆคนก็มักจะเลือกตัวของโคจิโร่กันนะครับ เพราะว่าโคจิโร่นั้นเป็นตัวชุดที่สามารถเพิ่ม speed ในตอนต้นเกมได้ค่อนข้างสูงมากนะครับ และบวกเป็นตัวเลขหน่วยด้วย ซึ่งการบวกเป็นตัวเลขหน่วยเนี่ยตอนต้นเกมนั้นจะค่อนข้างเพิ่มเยอะมากกว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนถ้าหากใครอยากจะเลือกชุดอื่นๆให้เพื่อนภายในทีมนะครับ อยากจะเล่นทัวร์ทีมพลังจิต ก็จะเลือกชุดแฟชั่นที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับพลังจิตก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยตัวไหนจะเพิ่มอะไรบ้างก็ไปดูในเกมได้เลยนะครับผมว่าใครที่เลือกไปแล้วเนี่ยก็ดูเอาละกันนะครับว่าเขาเลือกชุดไหนนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ ผู้เล่นเก่านะครับที่จะทำโค้ดหลังจากนั้นเมื่อเราเลือก pokemon 3 ตัวเสร็จแล้วรวมถึงแฟชั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการกดล็อกเพื่อทำการสร้างโค้ดขึ้นมานะครับ เมื่อทำการกดล็อกตอนถึงกิจกรรมแล้วเนี่ยรหัสคำเชิญของเราก็จะมาอยู่ในช่องด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ในช่องสีฟ้าๆเนาะสามารถ Copy โค้ดตรงนี้เนี่ยไปให้ผู้เล่นใหม่ทำการกรอกโค้ดได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันจากด้านบนนะครับ หลังจากที่เชิญสำเร็จและสามารถรับรางวัลได้นะครับ ผมก็คือเราส่งโค้ดไปให้ผู้เล่นใหม่ และผู้เล่นใหม่ทำการกรอกโค้ดของเราตอนเลเวล 35 แล้วนะครับผมก็จะได้รับของไอเทมตามด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของสมุดกราดอนที่จะมีตั้งแต่เชิญ 2 คน เชิญ 5 คน เชิญ 8 คน ไปจนถึงเชิญ 25 คนนะครับ รวมถึงชิปทองด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าใครได้เชิญเพื่อนครบ 25 คนแล้วเนี่ย ก็จะได้ตัวของสมุดกราดอนทั้งหมด 472 เล่ม และชิปทั้งหมด 708 อัน ถ้าทำครบ 25 ID นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ pokemon เพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยเผื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ถ้าหากว่าเชิญครบ 8 คนแล้วเนี่ย เราสามารถเลือก pokemon มหากาพย์ได้ทั้งหมด 1 ตัว ซึ่ง pokemon ทั้งหมดเนี่ยที่สามารถเลือกได้ก็จะอยู่ในตรงด้านบนที่อยู่ในหน้านี้เลยนะครับ สามารถเลือกได้ 1 ตัวเลยนะครับผมเชิญครบ 8 ตัวปุ๊บติดต่อไปยังหน้าแฟนเพจของ Pokesaga นะครับผมแล้วก็ทักบอกเขาได้เลยว่า ID ของเรานั้นเชิญครบทั้งหมด 8 คนแล้ว อยากจะเลือก pokemon ตัวนั้นๆ ส่วนวันที่จะทำการส่ง pokemon มาให้เรานั้นจะเป็นวันไหน ก็ต้องถามเพจเราอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะเร็วกว่าครั้งก่อนนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยกว่าจะได้มาก็คือหลังจบกิจกรรมไปหลายสัปดาห์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนให้ความสำคัญเยอะมาก เพราะว่าสมุดกราดอนทั้งหมด 500 เล่มเนี่ยขั้นต่ำที่เราจะต้องเติมเงินในกิจกรรมพาร์ทในแต่ละเดือนเนี่ยก็ปาไป 450 บาทแล้วเนาะสำหรับตรงนี้นะครับ ส่วน pokemon ที่แถม 1 ตัวเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆกันเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมการสะสมคะแนนนะครับ กิจกรรมการสะสมคะแนนนี้จะเชื่อมโยงกับวงล้อด้านล่างนะครับ ซึ่งวงล้อตรงนี้เนี่ยจะมีของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดเลยก็คือสติกเกอร์เรโกซ่า master จำนวน 200 ชิ้น ได้มาก็คือทำ master ได้เลยนะครับ มีสมุดกราดอน 100 นะครับ มีชิป 100 มีบัตรฟักไข่ 10 ใบ มีตั๋วขั้นสูง 10 ใบ แล้วก็มีพวก Hidden Machine และเพชร และหีบอุปกรณ์นะครับ ที่ไม่ค่อยมีความสำคัญหรือหวือหวามากสักเท่าไหร่ในกิจกรรมรอบนี้นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยใช้แต้มหมุนทั้งหมด 100 แต้มในการหมุนนะครับ 1 ครั้ง ซึ่งแต้มตรงนี้เนี่ยจะหาได้จากตรงไหนบ้าง เรามาดูตรงด้านบนได้เลยนะครับ หลักๆแต้มตรงนี้เนี่ยจะได้รับ 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกเลยก็คือ ผู้เล่นใหม่นั้นถึงเลเวลที่กำหนดนะครับ เลเวล 35 1 ID จะได้รับ 5 แต้มนะครับ ถ้าได้รับทั้งหมด 25 ID เนี่ยก็จะได้ 125 แต้มนะครับผม ถึงเลเวล 45 ได้รับอีก 10 แต้ม เลเวล 55 อีก 15 แต้ม เลเวล 65 อีก 20 แต้มนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็เลือกคนดีๆละกันนะครับ ถ้าอยากได้แต้มตรงนี้เยอะๆ ก็ต้องบอกก่อนว่าใช้เวลากันอยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว กว่าจะถึงเลเวล 65 นะครับ ต่อมานะครับ ผู้เล่นใหม่ที่ทำการเติมเงินถึงยอดที่กำหนดนะครับผม เติมเงินครั้งแรกยอดไหนก็ได้นะครับ จะได้ทั้งหมด 30 แต้มด้วยกันนะครับ ถ้าเติมครบ 500 บาทขึ้นไปจะได้เป็น 60 แต้มนะครับ เติมครบ 1,000 เพชร จะได้รับอีก 120 แต้ม 1,000 เพชรนี่ก็คือ โอเคก็นับเป็นเพชรนะครับ ผมไม่ใช่นับเป็นบาทเนาะ 500 เพชร 1,000 เพชร ก็ตีไปกลมๆว่า 500 บาทกับ 250 บาทนะครับผม ตรงนี้ก็จะได้รับแต้มเพิ่มเติมด้วย สุดท้ายก็จะเป็นกิจกรรมที่ล็อกอินนะครับ ผู้เล่นใหม่ล็อกอินถึงจำนวนที่กำหนด ล็อกอินครบ 3 วันได้ ID ละ 5 แต้มนะครับ 7 วันได้ 15 แต้ม 20 วันได้อีก 100 แต้มนะครับ ตรงนี้เนี่ยคะแนนจะนับแยกกัน ถ้าล็อกอิน 3 วันจะได้ 5 แต้มนะครับ บวกกับล็อกอิน 7 วันจะได้ 15 แต้ม ตรงนี้กลายเป็น 20 แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเราเนี่ยส่งโค้ดให้คนที่ค่อนข้าง active หน่อย ก็จะได้รับแต้มตรงนี้มาหมุนเพิ่มเติมด้วย ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นกิจกรรมสำหรับผู้เล่นที่เลิกเล่นไปแล้วนะครับสำหรับเกม Pokesaga เนาะและอยากจะกลับมาเล่นนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมการหวนคืนกลับมาเล่นนะครับผมก็จะต้องมีขั้นต่ำตัวละครเนี่ยเลเวล 35 ขึ้นไป แต่ถ้าใครเนี่ยมีเลเวล 75 ขึ้นไป และไม่ได้ล็อกอินอย่างน้อยเป็นเวลา 7 วันนะครับผมจะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับ ซึ่งของรางวัลที่ได้รับมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเพชรทั้งหมด 4,800 เพชรนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าถ้าหากว่าเราออฟไลน์เป็นจำนวน 7 วันนะครับ แล้วก็กลับมาล็อกอินเนี่ย มารับของตรงนี้จะคุ้มค่าไหมบอกตามตรงว่าโคตรจะไม่คุ้มเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะได้ 4,800 เพชรก็จริงนะครับ ผมรวมถึงใบแม็ก 100 และนู่นนี่นั่นอีกนิดหน่อยสำหรับผมมองแล้วว่าการเสียทรัพยากร 7 วันในกิจกรรมอื่นๆ ในการฟาร์มแต่ละวันของเรานั้น ไม่คุ้มเอาซะเลยนะครับ และในแต่ละวันที่เราฟาร์มวุ่นวายอยู่แล้วนั้น ขั้นต่ำเนี่ยก็จะมีการได้เพชรอยู่อย่างน้อย 400-500 เพชรแล้วนะครับ เฉพาะ pokemon วุ่นวายไม่นับคอนเทนต์อื่นนะครับ คอนเทนต์อื่นเองก็ยังมีการได้เพชรเพิ่มเติมอีก ค่อนข้างเยอะแยะมากมายขั้นต่ำเนี่ยก็จะได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 อยู่แล้วสำหรับผู้เล่นเก่าที่ตี pokemon วุ่นวายได้ทุก wave นะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ ฝากไว้ให้คิดละกันนะครับสำหรับคนที่คิดจะออฟไลน์เป็นเวลา 7 วันเพื่อที่จะรับของรางวัลแค่ 4,800 เพชรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราจะกลับไปหน้าของผู้เล่นใหม่กันบ้างนะครับผมเมื่อเรารู้แล้วว่าผู้เล่นเก่านั้นจะได้รับอะไรบ้างนะครับก็จะไปเชื่อมโยงที่ผู้เล่นใหม่กันเลยอีกทีหนึ่งละกันนะครับผู้เล่นใหม่ที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ 714 ขึ้นไปก็สามารถเลือกตรงที่ฉันไม่เคยเล่นเกมนี้ก่อนนะครับผมเข้ามาก็จะเจอกับหน้านี้เลยนะครับทำการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยเหมือนเดิมส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็จะไม่ล็อกอินละกันนะครับผม เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเขาก็จะบอกว่าในช่วงระยะเวลากิจกรรมผู้เล่นใหม่ที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ 714 เป็นต้นไปนะครับก็แนะนำว่าสร้าง ID ใหม่ในการเล่นเท่านั้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายนะครับว่าเราเล่นแล้วเนี่ยไม่ได้รับของรางวัลเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยทำการใช้รหัสในการเชิญจากผู้เล่นเก่าที่ส่งมาให้ก็คือ pokemon 3 ตัวที่ผมบอกไปข้างต้นนั่นแหละของผู้เล่นเก่านะครับผมแล้วก็จะได้รับคำเชิญมาก็คือเป็นรหัสไม่ว่าจะเป็นรหัสอะไรก็แล้วแต่นะครับยกตัวอย่างเป็นรหัสแบบนี้ละกันนะครับผมและทำการกดล็อกเขาก็จะโชว์ในเรื่องของชุดแฟชั่นมาให้และโชว์ pokemon ทั้งหมด 3 ตัวที่เราสามารถเลือกได้ซึ่งผู้เล่นใหม่นั้นจะสามารถได้รับชุดแฟชั่นตอนเลเวล 35 นะครับผมและจะได้รับการเลือก pokemon 1 ใน 3 ตัวที่ผู้เล่นเก่านั้นเลือกไว้ให้นะครับในช่วงเลเวล 45 สามารถเข้ามาหน้าเว็บไซต์และกดเลือก pokemon ได้เลยหลังจากที่กดรับแล้วนั้นของรางวัลจะโดนส่งเข้าไปยังจดหมายนะครับและนอกจากนี้เองเนี่ยตอนเลเวล 55 จะได้รับตุ๊กตาตัวของเชฟปินอีก 200 ชิ้นนะครับผมรวมถึงชิป 100 เลเวล 65 จะได้สมุดกราดอนอีก 100 และสุดท้ายตัวละครเลเวล 75 แล้วเนี่ยจะได้รับนาฬิกาที่ตกแต่งในฟาร์มอีก 1 อันนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ตรงนี้ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นด้านล่างนะครับจะเป็นรางวัลอัปเกรดเลเวลของตัวละครของเรานะครับผมจะมีการได้รับของรางวัลตามนี้เลยถ้าหากเล่นเกมในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยก็สามารถได้รับของตามนี้อย่างที่เขาต้องการนะครับที่เขาบอกตรงนี้เลยตรงนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่โค้ดเชิญก็รับได้แล้วนะครับเมื่อเลเวลถึง 20 จะสามารถรับตัวของขนมปังและเพชร 100 ได้นะครับมีให้รับตั้งแต่เลเวล 20 30 40 ไปจนถึง 70 เลยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นของที่ช่วยทำให้ผู้เล่นใหม่นั้นเติบโตได้ค่อนข้างที่จะไวมากไม่ว่าจะเป็นขนมปังนะครับผมที่จะมีให้จำนวนมากเลยเพราะว่าในช่วงต้นเนี่ยการได้ขนมปังเป็นจำนวนมากเนี่ยก็จะทำให้ตัวเรานั้นมีเลเวลที่ค่อนข้างเร็วขึ้นไวขึ้นนะครับผมส่วนผลไม้ม้าเองเนี่ยก็มองว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็บัตรฟักไข่ก็เก็บดองไว้ละกันเพื่อเปิด pokemon ในตำนานที่เราต้องการนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเพชรกันเยอะเนาะตรงนี้เป็นส่วนเสริมที่จะทำให้ผู้เล่นใหม่เติบโตได้เร็วนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการรวมกันลงทุนในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นกิจกรรมในการเติมเพชรเข้าไปในเกมนะครับแล้วก็จะเลือกที่ทำการลงทุนนะครับถ้าในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเลือกลงทุนของในแต่ละอย่างเนี่ยถึงตามที่กำหนดก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับเติมเงิน100เพชรในเซิร์ฟเวอร์จะได้รับตั๋ว1ตั๋วนะครับซึ่งตั๋วตรงนั้นเนี่ยมาต้องใช้งานในตรงนี้นะครับผม ตามนี้เลยเนาะเงื่อนไขนะครับไม่ได้มีอะไรมากของรางวัลเนี่ยจะรีเซ็ตตอนเที่ยงคืนนะครับผมในทุกๆวันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าลงทุนไม่ถึงตามที่กำหนดนั้นก็จะไม่ได้รับของกลุ่มที่1จะเป็นกลุ่มของเพชรนะครับผมลงทุนครบ20คนจะได้เพชร120นะครับไปจนถึงลงทุนครบ100คนจะได้เพชร300นะครับไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับผมสำหรับคนที่เติมเงินอยู่แล้วผลไม้ม้าเองนะครับไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับผม การ์ดอัปเกรดก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับหินแซด100ก็น้อยเหมือนกันนะครับหินล้าง50ก็น้อยเหมือนกันนะครับส่วนตัวที่มองว่าคุ้มค่าที่สุดก็คงจะเป็นตัวของ Hidden Machine Master นะครับแต่ว่าจำนวนในการลงทุนเองก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับผมและสุดท้ายก็จะเป็นพวกหินไทโอนหินไทโอนเองสำหรับคนที่เติมเงินอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะถูกมากเพราะว่าซื้อในราคาไม่กี่พันเพชรอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถทำกันได้หมดส่วนใครต้องการอะไรหรือว่าในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆเนี่ยเพื่อนของเราในเซิร์ฟเวอร์นั้นลงอันไหนก็ลงไปให้ครบให้ถึงตามที่กำหนดดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะถ้าลงไปแล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ยก็น่าจะเหงาอยู่พอตัวเลยละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าสำหรับเกม Pokesaga นะครับมากันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะถือว่าเล่นกันสนุกสนุกและได้รับของรางวัลกันจุกๆกันไปเลยทีเดียว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนนะครับผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆได้นะครับตอนนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำคลิป Pokesaga แต่ผมเองก็ยังคงเล่นอยู่ปกติในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมยังไงก็ทักทายกันได้นะครับถ้าหากเจอในข้ามเซิร์ฟเนาะ แบกๆกันได้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายน้องๆทุกคน